สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ วันนี้เนี่ยเราจะมาพูดคุยถึงเรื่องของการปวดประจำเดือนนะคะ ซึ่งเป็นปัญหาที่สาวๆหลายคนเนี่ยเคยพบเจอมาตลอดการใช้ชีวิตของเรานะคะ ทุกๆครั้งที่มีประจำเดือนก็จะมีการปวดประจำเดือนเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ เราต้องรู้ก่อนเนาะว่าอันดับแรกเลยนะคะ ส่วนใหญ่เลยเนี่ยนะคะ การปวดประจำเดือนเนี่ยนะคะ มันมีสาเหตุมาจากอะไรนะคะ จากการ ทดสอบของแพทย์นะคะ เขาบอกว่าการปวดประจำเดือนเนี่ยนะคะ มันมีผลมาจากการเปลี่ยนแปลงฮอร์โมนในช่วงของการมีประจำเดือนนั่นเองนะคะ ซึ่งสารตัวนี้เนี่ยเรียกว่าสารพรอสตาแกลนดินนะคะ ซึ่งมันหลั่งออกมาจากเยื่อบุโพรงมดลูก ที่มันหลั่งออกมามากผิดปกตินะคะ สารชนิดนี้เนี่ยมันจะดูดซึมผ่านกระแสเลือด แล้วก็มาออกฤทธิ์ที่มดลูก ทำให้มดลูกของเรามีการบีบตัวเกร็งตัว แล้วก็เกิดอาการปวดที่บริเวณท้องน้อยนั่นเองนะคะ ซึ่ง เรามาดูวิธีการแก้นะคะ การปวดประจำเดือนโดยที่ไม่ต้องพึ่งยากันดีกว่านะคะ ซึ่งทำแล้วได้ผลแน่นอนนะคะ วิธีการแรกเลยก็คือ การประคบน้ำอุ่นนะคะ หรือประคบของอุ่นที่ท้องน้อยนะคะ หรืออาจจะประคบกระเป๋าน้ำอุ่นนะคะ กระเป๋าน้ำร้อนเนาะ เพราะว่าความร้อนเนี่ยจะช่วยให้กล้ามเนื้อที่ตึงอยู่เนี่ยมันผ่อนคลายลง แล้วก็ช่วยบรรเทาความเจ็บปวดลงได้นะคะ เราเนี่ยนะคะ เมื่อมีอาการปวดก็แนะนำให้ใช้กระเป๋าน้ำร้อนมาประคบวางไว้ที่ท้องน้อยทิ้งไว้สักครู่เนาะ ถ้าจะให้ดียิ่งขึ้นไปก็ควรจะใช้2ใบ นะคะ เพื่อใช้สำหรับประคบที่หน้าท้องและประคบที่บริเวณหลังส่วนล่างนะคะ อันนี้เป็นวิธีการที่ใช้กันมานานมากแล้วนะคะ แล้วก็ได้ผลดีด้วยนะคะ ได้ผลดีด้วยสำหรับ ผู้หญิงอย่างเรานะคะ ถุงน้ำร้อนหรือ กระเป๋าน้ำร้อนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะมีขายนะคะ ตามห้างสรรพสินค้าทั่วไปหรือตามซูเปอร์มาร์เก็ตหรือตามการสั่งซื้อออนไลน์ได้ก็อยู่ที่เราชอบเลยนะคะ ยี่ห้อไหนเนาะ ต่อไปค่ะนะคะ ข้อ2ค่ะนะคะ การอาบน้ำอุ่นค่ะนะคะ วิธีนี้หลายคนยังไม่เคย รู้เนาะ เพราะว่าอาจจะติดการอาบน้ำเย็นนะคะ การอาบน้ำอุ่นเนี่ย เป็นการนะคะรักษาความร้อนอีกวิธีหนึ่งที่มันสามารถช่วยลดอาการปวดประจำเดือนได้ เราเชื่อว่าการแช่น้ำอุ่นเนี่ยจะช่วยให้กล้ามเนื้อของเราผ่อนคลายนะคะ ก็เลยทำให้อาการเจ็บปวดจากการปวดท้องประจำเดือนเนี่ยมันลดลง ถ้าจะให้ดีก็อาจจะใส่เกลือสัก 1-2 ถ้วยลงไปในอ่างนะคะ ซึ่ง เกลือชนิดนี้ต้องเป็นเกลือที่มีแมกนีเซียมสูง เพราะว่าการขาดแมกนีเซียมเนี่ยนะคะ ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งของการปวดประจำเดือน แล้วก็ถ้ามีอ่างเนาะก็เปิดน้ำใส่แช่ใส่เกลือ แล้วก็แช่ตัวในอ่างอย่างน้อย 30 นาทีเนาะแต่ถ้าไม่มีอ่างก็ไม่เป็นไรนะคะ เราก็อาบน้ำอุ่นได้ตามปกติเลยนะคะ อาการปวดประจำเดือนมันก็จะลดลงเหมือนกันนะคะ เพราะว่า กล้ามเนื้อของเรามันจะผ่อนคลาย วิธีต่อไปนะคะ การยกขา ข้างหนึ่งหรือทั้งสองข้างเลยนะคะ ให้อยู่สูงกว่าลำตัวด้วยหมอนนั่นเอง อันนี้เป็นวิธีง่ายๆเนาะ เขาบอกว่าท่านี้เนี่ยมันจะเป็นการบังคับให้กล้ามเนื้อมดลูกมันคลายตัวลงได้ และถ้าจะให้ได้ผลดีเนี่ยนะคะ ก็ควรใช้ควบคู่กับการใช้กระเป๋าน้ำร้อนประคบที่หน้าท้องร่วมกันไปด้วยนะคะ วิธีการนี้ง่ายแล้วก็ลองทำดูนะคะ ต่อไปวิธีการนี้ค่ะนะคะ การนอนขดตัวค่ะนะคะ การนอนขดตัวเนี่ยเป็นท่านะคะ ลองดูนะคะ เขาบอกว่ามันเป็นท่าที่ช่วยในการผ่อนคลายกล้ามเนื้อนะคะ ท้องของเรานะคะ ซึ่งมันก็จะช่วยบรรเทาอาการปวดประจำเดือนลงได้ด้วยนะคะ แต่ก็อย่าไปขดตัวเป็นเวลานานๆนะคะ บางครั้งเนี่ยอาจจะมีการเปลี่ยนท่านิดหน่อยนะคะ หรือว่านะคะ สลับการลุกเดินนะคะ อันนี้ก็ลองไปทำดูนะคะ เพราะว่ามัน เป็นสิ่งที่ง่าย แล้วก็ไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลยนะคะ การนอนขดตัวนะคะ เป็นท่าที่ช่วยในการผ่อนคลายกล้ามเนื้อบริเวณท้องของเรานะคะ ก็อาจจะทำให้อาการปวดประจำเดือนของเราลดลงไป ได้นะคะ โดยที่ไม่ต้องพึ่งยาเลยนะคะ ไม่ต้องพึ่งยาเลย ยังไงก็ไปลองดูนะคะ วิธีการต่อไปค่ะนะคะ ก็คือนะคะ การนวดหน้าท้องค่ะ การนวดหน้าท้องเนี่ยนะคะ ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ ช่วยบรรเทาอาการปวดท้องได้นะคะ เขาบอกให้นวดเป็นวงกลมอย่างแผ่วเบา แล้วก็ออกแรงกดเบาๆที่บริเวณท้องสักประมาณ 10 วินาทีต่อครั้ง ซึ่งนะคะวิธีนี้เนี่ยมันจะช่วยให้กล้ามเนื้อบริเวณท้องของเราเนี่ยผ่อนคลายนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อมันผ่อนคลายแล้วเนี่ยมันก็จะสามารถ ลดความเจ็บปวดแล้วก็ลดความตึงเครียดนะคะลงได้ ยังไงเวลาที่เราเป็นประจำเดือนลองใช้วิธีการนะคะ นวดหน้าท้องเป็นวงกลมอย่างแผ่วเบา แล้วก็กดเบาๆที่บริเวณหน้าท้องสัก 10 วินาทีต่อครั้งนะคะ ใครที่ยังไม่เคยลองต้องลองค่ะ คนที่มีอาการปวดประจำเดือนบ่อยๆนะคะ ต้องลองดูเลย เพราะว่ามันเป็นวิธีที่ไม่ต้องใช้ยาใดๆเลย แล้วก็ไม่เป็นอันตรายต่อเราแน่นอนนะคะ ต่อไปวิธีการต่อไปค่ะก็คือการฝังเข็มค่ะซึ่งหลายๆคนเชื่อว่า เราเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยยังไม่เคยลองวิธีนี้นะคะ การฝังเข็มเนี่ยนะคะมันจะมีฤทธิ์ปรับการทำงานของฮอร์โมนภายในร่างกายให้กลับสู่ภาวะสมดุลนั่นเอง ช่วยในการกระตุ้นการไหลเวียนของเลือดในบริเวณอุ้งเชิงกรานค่ะซึ่งในอุ้งเชิงกรานของเราเนี่ยมันก็จะมีมดลูกแล้วก็รังไข่อยู่ภายในนั้นเนี่ยนะคะก็การฝังเข็มก็จะทำให้ นะคะบริเวณอุ้งเชิงกรานเนี่ยมีการไหลเวียนของเลือดที่ดีขึ้นนะคะลดการคั่งของเลือด แล้วก็ทำให้กล้ามเนื้อผนังมดลูกและรังไข่เนี่ยมันคลายตัว ก็เลยทำให้ลดนะคะการปวดประจำเดือนได้นั่นเองแต่ว่าการฝังเข็มเนี่ยนะคะก็จะต้องอาศัยแพทย์ผู้ชำนาญการนะคะในการฝังเข็มของ ลงไป การฝังเข็มเนี่ยเนาะหลายๆคนถ้ายังไม่เคยลองต้องลองทำนะคะดูว่าจะได้ผลดีไหมนะคะ วิธีสุดท้ายที่เราจะมาพูดถึงวันนี้ก็คือ การเล่นโยคะนั่นเองนะคะ วิธีนี้ง่ายไม่ต้องใช้อุปกรณ์อะไรเลยไม่ต้องพึ่งยาด้วยนะคะเขาบอกว่าการเล่นโยคะเนี่ยมันจะช่วยยืดกล้ามเนื้อตามบริเวณต่างๆนะคะที่มันมีอาการปวดเมื่อยนะคะหรืออาการปวด เมื่อมันเกิดความยืดหยุ่นเนี่ยก็จะทำให้ อาการปวดต่างๆลดลงอย่างเช่นการปวดท้องประจำเดือนของเรานะคะ การเล่นโยคะเนี่ยนะคะก็ มีนะคะท่าที่แนะนำ3ท่าหลักๆก็คือท่าเด็กนะคะ เป็นท่าง่ายๆนะคะท่าธนูนะคะแล้วก็ท่าอูฐนะคะ ซึ่ง วิธีการนี้เนี่ยหลายๆคนลองมาแล้วแล้วก็ใช้ได้ผลดีเลยนะคะเพราะว่าการเล่นโยคะเนี่ยนอกจากที่เราจะช่วยผ่อนคลายกล้ามเนื้อเนี่ยเป็นการฝึกสมาธินะคะฝึกสมาธิ ฝึกจิตใจให้สงบนะคะก็จะช่วยให้เรื่องของการปวดประจำเดือนเนี่ยมันลดลงแน่นอนนะคะวิธีการพวกนี้เนี่ยเป็นวิธีการง่ายๆแต่หลายคนยังไม่เคยทำนะคะบางคนเนี่ยพอปวดประจำเดือนปุ๊บก็จะกินยานะคะซึ่งบางครั้งเนี่ยสารตกค้างในยาเนี่ยมันก็ไม่ได้ดีมันก็อาจจะมีผลต่อร่างกายภายในอนาคตเพราะฉะนั้นเนี่ยวิธีการทางธรรมชาติในการลดการปวดประจำเดือนจึงดีที่สุดนะคะหวังว่าคลิปนี้จะมีประโยชน์กับทุกๆคนแล้วก็ กดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ